สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็จะแข่งขันกันในเช้าวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีปารากวัยจะพบเอกวาดอร์ อาร์เจนตินาจะพบเวเนซุเอลา อุรุกวัยจะพบกับเปรู โคลอมเบียจะพบกับโบลิเวีย และเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลจะพบกับชิลีนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟกันบ้างนะครับ ในเช้าวันนี้ เวลาตีสี่ครึ่งซูรินามจะพบกับปานามา และเวลา เก้านาฬิกากัวเตมาลาจะพบเอลซัลวาดอร์ โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ห้า เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ากรีซจะพบกับเบลารุส หมู่เกาะแฟโรจะพบกับโครเอเชีย สโลวีเนียจะพบกับสวีเดน มอลโดวาจะพบกับอิสราเอล สวิตเซอร์แลนด์จะพบโคโซโว มอนเตเนโกรจะพบกับเช็ก เดนมาร์กจะพบสกอตแลนด์ อิตาลีจะพบเอสโตเนีย ไอซ์แลนด์จะพบกับอาเซอร์ไบจาน และยูเครนจะพบกับฝรั่งเศส ก็มีบางคู่ที่ทางโมโนแม็กถ่ายทอดสดด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาโซมาเลียจะพบกับกินี ซูดานใต้จะพบกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก เคนยาจะพบแกมเบีย นามิเบียจะพบมาลาวี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายูกันดาจะพบโมซัมบิก เบนินจะพบซิมบับเว คองโกจะพบแทนซาเนีย จิบูตีจะพบบูกินาฟาโซ เลโซโทจะพบแอฟริกาใต้ เวลาตีสองมอริเตเนียจะพบโตโก เซเนกัลจะพบซูดาน โมร็อกโกจะพบไนเจอร์ ไอวอรี่โคสต์จะพบบุรุนดี และอียิปต์จะพบเอธิโอเปีย โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียกลางในคืนนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาเติร์กเมนิสถานจะพบกับโอมาน และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอุซเบกิสถานจะพบกับคีร์กิสถาน โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติในคืนนี้นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า ออสเตรเลียจะพบนิวซีแลนด์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอินโดนีเซียจะพบกับไต้หวัน และเวลาตีหนึ่งโรมาเนียจะพบกับแคนาดา และโปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สี่ เวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลบาเซเต้จะพบมิลานเดส และเวลาตีสองครึ่งคอร์โดบาจะพบคาสเตยอนนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ